น้อง มื้อนี้วันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ ช่วงเก็บงานเนาะพี่น้อง หน้าน้ำนะครับ ลุยน้ำเนาะ ข้าวจมใส่น้ำนะครับ ข้าวนี่เป็นข้าวมะลิแดงนะครับ มันเป็นข้าวเหนียวเนาะ เป็นข้าวเหนียว ลืมไป เป็นข้าวเหนียวนะครับ เพิ่นได้พันธุ์ข้าวมาจากขอนแก่นเนาะ ได้พันธุ์ข้าวมาจากขอนแก่น ช่วงเก็บงานนะครับ ประมาณ 5 ไร่เนาะ เมื่อคืนหลังจากที่โรลเลอร์ขาดนะครับ บ่แล้วเนาะ กำลังเฮ็ด ก็พอดีใบมีด ราวใบมีดขาดอีก มีแต่แนวเป็นนะครับ มีแต่แนวเป็น มีแต่แนวเป็น ก็เลย ซ้านะครับ ซ้าเพราะว่าหยัง เพราะว่ามัน ข้าวล้มปูใส่น้ำนะครับ ยืนแน่ล้มแน่นะครับ แต่ส่วนหลายหลายแต่ล้มนะครับ ล้มจมน้ำเนาะ ล้มจมใส่น้ำ เก็บงานค่อยๆเก็บไปนะครับ หม่องละไร่สองไร่ไป ก็แล้วนี่ก็สิไปเล่นข้าวน้ำอีกนะครับ อีก 3 ไร่ หลังจากเมื่อวานที่บ่ได้เกี่ยวให้เพิ่นเนาะ